สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับ HoukandBank ครับผมนะครับมีลูกค้าหลายท่านนะครับมานั่งรอร้าน HoukandBank แล้วก็บางคนก็ inbox เข้ามาถามว่าเฮ้ยแถวนี้มีที่ไหนนั่งรอได้บ้าง นะผมก็เลยจะพานะครับทุกคนมาดู 5 ร้านเด็ดมหาดไทยครับผม จริงๆแล้วมีมากกว่านั้นเยอะครับผมแต่ว่าหัวก็มาให้ทุกคนดู 5 ร้านนะครับที่ผมนั่งกินบ่อยๆแล้วก็สามารถจอดรถได้อยู่ใกล้ร้านนะครับสามารถเดินไปได้นะไปดูกันเลย มากับร้านแรกนะครับร้านที่บอกมานั่งกินกาแฟบ่อยมากนะครับผม ร้านนี้ถ้าใครไม่มาเหมือนมาไม่ถึงซอยมหาดไทยครับคาเฟ่นกฮูกนั่นเองครับผมมีทั้งกาแฟนะครับแล้วก็เครื่องดื่มนะครับผม ส่วนสเต็กนี่อร่อยมากนะครับ ก็อยู่ที่ไหนอยู่ตรงข้ามแยก15นั่นเองครับผม คาเฟ่นกฮูกครับเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับสามารถจอดรถได้จอดมอเตอร์ไซค์ได้นะครับแล้วก็สามารถนั่งชิลอย่างนี้ได้ครับบรรยากาศ ดีมากครับผมก็ลองชิมดู คอเครื่องดื่มห้ามพลาดนะครับไปร้านที่2กันเลยดีกว่า ก็มากับร้านที่2นะครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือเทพมากร้านนี้ ผมกินเกือบทุกวันครับอยู่ข้างๆร้านเลยนะครับตรงอยู่ตรงไหนตรงนี้ก็คืออยู่ระหว่างแยก18และแยก24นั่นเองครับผมนะครับเข้ามาในซอยนิดเดียวเจอเลยครับ คนเต็มทุกวันครับก๋วยเตี๋ยวเรือมีทั้งหมู เนื้อเป็นเนื้อเปื่อยอย่างเงี้ยตับ อร่อยมากเดี๋ยวผมชิมดูก่อน ลูกค้าผมทุกคนมานั่งกินตรงนี้ถูกใจทุกคนเลย ก็มากินรอได้นะใกล้ๆเองเดินมาได้เปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงตอนเย็นเลยคนเต็มตลอดมานั่งรอหน่อยอร่อยแน่ไป แล้วคอกาแฟนะครับผมก็ร้านที่3นะครับร้านกาแฟอเมซอนนั่นเองครับผมมีที่จอดรถนะครับสะดวกนะครับสามารถจอดนั่งรอได้ในซอยก็อยู่ก่อนถึงร้าน HoukandBank นะครับผมตรงนี้ก็ตรงข้ามกับแยก 25/1 นั่นเองครับผมหรือไม่ก็เลยจากปั๊มบางจากมานิดเดียวก็สามารถเลี้ยวเข้ามาได้เลยครับผม หอมหวานครับมานั่งรอได้มีห้องแอร์ชิลๆเลยครับผมไปร้านต่อไปดีกว่า
Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me a party and I touch down. It's ready, me for ready for get on board. What?
Pump up the music, man. Pump up the music, Mr. Taxi Driver. Go on, man.
อ้าว มาอยู่กับร้านที่4ครับผม อ <coughs> ร่อยมาก ชื่อร้านว่าแซ่บเว่อร์ครับผมแล้วก็แซ่บสมชื่อครับอันนี้ยำ ลาบครับลาบปลาตะเพียน ผมมีอาหารหลากหลายมากที่นี่ครับมีทั้งเครื่องดื่มมีทั้งอาหารอีสาน อาหารจานด่วน อร่อยทุกอย่างครับเปิดตั้งแต่ 11:30 ครับถึงเที่ยงคืนเลยเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับไม่ได้สปอนเซอร์จากเขานะแต่ว่า อร่อยจริงครับแล้วก็มีที่จอดรถสะดวกสบายครับอากาศดีๆอย่างนี้นะครับ แนะนำทุกคนเลยครับต้องมากินให้ได้นะครับ ไปเจอร้านต่อไปเลย มากับร้านสุดท้ายนะครับร้านที่5นะครับ ร้านเด็ดจริงๆครับร้านนี้ถ้าทุกคนไม่มาร้านนี้เหมือนมาไม่ถึงซอยมหาดไทยครับ ร้านนี้อยู่ไหนนะเหรออยู่ตรงใครเจอปั๊มบางจากก็อยู่เยื้องๆเลยครับมีที่จอดรถได้ด้วยนะครับตรงข้ามเซเว่น แล้วก็ร้านนี้ก็เด็ดที่ว่ามีชาชักนะครับแล้วก็นี่เลย โรตีมะพร้าว ของเด็ดจริงๆ ร้อนครับพูดไม่ออก <laughs> ร้อน แล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็ ที่สำคัญครับชาล้างปากครับของเขาดีมากๆครับ เสิร์ฟฟรีนะครับตลอดเลยครับแล้วก็โรตีไม่แพงครับชาชักก็อร่อย ก็ถ้าใครอยากกินของหวานต้องมาให้ได้นะครับร้านนี้โดนแน่นอนครับ โอ้ย อิ่มมากเลยครับอิ่มมากๆเลย5ร้านที่ผ่านมานี่ผมว่ารสชาติเด็ดๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ที่สำคัญคือราคาไม่แพง มีที่จอดรถอยู่ใกล้ร้านนะครับผมสามารถไปนั่งชิลๆนั่งกินได้ครับผมนะครับก็จริงๆแล้วมีอีกตั้งหลายร้านครับผมพิซซ่าเบอร์เกอร์คิงโอ้โหราดหน้าก๋วยจั๊บโอ้เยอะแยะมากมายครับผมแต่ว่าผมยกตัวอย่างมา5ร้านนะครับร้านไหนที่ไม่ได้ถ่ายถึงก็อย่าน้อยใจแล้วกันครับนะครับก็ ไว้เจอกันในคลิปความรู้หน้าครับผมHoukandBank สวัสดีครับ